วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สังคมออนไลน์ต้องสะเทือนอีกครั้งเมื่อข่าวเช้าของนางเอกหน้าเด็กชื่อดังถูกเผยแพร่บนเพจ เฟซบุ๊ก เจ๊มอยร้อยแปด วี หนึ่ง ซึ่งเป็นเพจสายบันเทิงที่นิยมแชร์เรื่องราววงในของดาราและคนดังระดับแนวหน้า โดยครั้งนี้เป็นเรื่องราวความรักที่พลิกผันของนางเอกสาวที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่รักของแฟนๆ ด้วยบุคลิกหน้าเด็กและความสดใส แต่ต้องมาเจอมรสุมชีวิตคู่ เมื่อชีวิตแต่งงานของเธอกับสามีต้องจบลงอย่างดราม่า เนื่องจากฝ่ายหญิงอาจมีสัมพันธ์กับชายอื่นอย่างลับๆ เพจเจ๊มอยร้อยแปด วี หนึ่ง เปิดเผยว่า นางเอกสาวได้ออกไปตามรายการทีวีและสัมภาษณ์ต่างๆ เพื่อบอกเล่าความรู้สึกของผู้หญิงที่ถูกทำร้าย เธอเปิดเผยเรื่องราวของการถูกอดีตสามีทำร้ายร่างกายจนทำให้เกิดความเจ็บช้ำ และย้ำว่าความรักที่เคยมีให้กันนั้นได้จบลงแล้วอย่างสิ้นเชิง เมื่อสังคมได้ยินเรื่องราวด้านนี้ ส่วนใหญ่ก็ต่างพากันเห็นใจเธอ เพราะเข้าใจว่าเธอเป็นเหยื่อของความรุนแรงในครอบครัว และมองว่าอดีตสามีของเธอคือผู้กระทำ อย่างไรก็ตาม เจ๊มอยร้อยแปด วี หนึ่ง ได้แชร์โพสต์จากผู้ใช้ X Twitter คนหนึ่งที่ออกมาแชร์อีกมุมของนางเอกสาว โดยระบุว่าที่แท้แล้วสาเหตุที่ความรักครั้งนี้พังลง ไม่ใช่เพราะการกระทำฝ่ายชายเพียงอย่างเดียว แต่กลับเป็นเพราะฝ่ายหญิงอาจมีความสัมพันธ์กับทิดหนุ่ม และยังพาทิดคนนี้ขึ้นคอนโดของฝ่ายชายที่ตนเองอาศัยอยู่กับลูกอีกด้วย ชาวเน็ตและแฟนๆบางคนแสดงความไม่พอใจ เมื่อพบว่าฝ่ายนางเอกทำเหมือนไม่มีสามี ทั้งยังมีการไลค์และรีโพสต์สตอรี่ของกิ๊กหนุ่มคนนั้นผ่านสื่อโซเชียลของตัวเองอย่างโจ่งแจ้ง โดยไม่คำนึงถึงความรู้สึกของสามี ซึ่งเป็นสิ่งที่ฝ่ายชายรับไม่ได้ เพราะตนเองทุ่มเททั้งกายและใจ อีกทั้งยังให้เงินสนับสนุนการดูแลลูกแบบเต็มที่ แต่กลับถูกมองว่าเป็นฝ่ายผิด จนต้องออกมาสู้ด้วยการเก็บหลักฐานเพื่อยืนยันความจริง และเตรียมฟ้องอดีตภรรยาที่ทำให้ตัวเองเสื่อมเสียชื่อเสียง และยังมีส่วนร่วมกับผู้ชายคนใหม่ในคอนโดที่เขาจัดไว้ให้เธอกับลูก จากโพสต์ต้นทางของผู้ใช้ทวิตเตอร์ระบุว่านางเอกคนนี้ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากอดีตสามีที่เปย์ไม่อั้น เพื่อให้เธอและลูกได้อยู่สุขสบาย แต่เมื่อความจริงเรื่องกิ๊กหนุ่มถูกเปิดเผย เขาก็อดไม่ได้ที่จะเกิดความไม่พอใจ และใช้ความรุนแรงขึ้นมาในวันนั้น อย่างไรก็ตามการใช้กำลังได้กลายเป็นจุดแตกหักของทั้งคู่ พร้อมทั้งเป็นสาเหตุที่นำไปสู่การแยกทางและเรื่องราวความบาดหมางหลังจากนั้น เมื่อข่าวนี้เผยแพร่ออกไปในโซเชียลมีเดีย ความคิดเห็นของชาวเน็ตถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งรู้สึกเห็นใจนางเอกสาวที่ออกมาเล่าถึงชีวิตรักที่ถูกทำร้าย ขณะเดียวกันก็มีอีกฝ่ายที่ตั้งคำถามว่าทำไมนางเอกจึงไม่พูดถึงเรื่องกิ๊กหนุ่มที่เกิดขึ้น พร้อมตั้งข้อสังเกตว่านี่อาจเป็นการกล่าวหาเพียงฝ่ายเดียว เพื่อให้ตัวเองดูเป็นอยู่หรือไม่ โดยเฉพาะเมื่อแจ๊มอยร้อยแปดวีหนึ่ง กล่าวเพิ่มเติมว่านางเอกสาวเคยให้คำสัญญาว่าจะไม่เรียกร้องเงินจากอดีตสามีหากแยกทางกัน แต่สุดท้ายกลับมีการเรียกร้องค่าเลี้ยงดูเพิ่มเติม เรื่องราวครั้งนี้ยิ่งทวีความร้อนแรงขึ้นเมื่อมีข้อมูลว่า ฝ่ายอดีตสามีเตรียมฟ้องร้องอดีตภรรยาและกิ๊กหนุ่ม โดยมีหลักฐานเป็นภาพและข้อความต่างๆ ที่จะนำไปสู่การพิสูจน์ว่าใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายผิด และต้องรับผิดชอบในการเลิกราครั้งนี้ สำหรับความเคลื่อนไหวล่าสุด มีรายงานว่านางเอกสาวยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวเพิ่มเติมหลังถูกแฉเรื่องนี้ โดยทั้งสังคมและสื่อบันเทิงกำลังจับตาดูอย่างใกล้ชิดถึงการเปิดเผยหลักฐานจากฝ่ายสามี ซึ่งคาดว่าจะเป็นกุญแจสำคัญที่ชี้ชัดถึงสาเหตุการจบชีวิตคู่ครั้งนี้และความผิดที่เกิดขึ้น โดยแฟนคลับและผู้ติดตามเรื่องนี้ต่างพากันรอดูว่าข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไร ทั้งนี้การดำเนินคดีจะมีผลให้เรื่องราวทั้งหมดถูกเปิดเผยในเร็วๆนี้ ข่าวนี้ได้สร้างกระแสสังคมที่วิพากษ์วิจารณ์ทั้งในเชิงเห็นใจ และตั้งคำถามถึงพฤติกรรมของนางเอกหน้าเด็กกับอดีตสามี ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่มีความซับซ้อน และพลิกผันกว่าที่คิด ความเคลื่อนไหวครั้งนี้จึงไม่เพียงทำให้ชีวิตรักของดาราดังต้องจบลง แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาเรื่องความไว้ใจ และความซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์ที่สังคมกำลังให้ความสนใจ